คือรู้ผลกันหมดแล้วแล้วก็ ตอนออกมาเนี่ยคือคือไม่ใช่ว่าเวอร์นะแต่นั่นคือ คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ อย่างที่เราเห็นนะ ครึ่งแรกโคตรดีเลยคุมเกมหมดทุกอย่างเพียงแต่มันไม่ได้ลูกสองนำสอง โดนนำปุ๊บไล่ตีเสมอโมเมนตัมอยู่ในมือเราแล้ว หลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น พอช่วงห้านาทีสุดท้ายพยายามบี้บี้จนแบบเด็กเริ่มล้า ทำประตูปุ๊บขึ้นมาเป็นห้าทีโดนเลย จากนั้นโมเมนตัม มันดราม่ามากพี่กำลังบอกว่า ถ้าพวกหนูไม่ตั้งใจในทุกวินาทีที่อยู่ตรงนี้นะดราม่านี่อาจจะเกิดขึ้นกับเราซึ่งพี่ว่าไม่มีใครอยากให้เกิด พี่บอกเลยไม่พี่ไม่อยากให้พวกเราแม้ว่าเป็นแฟนแฟนกีฬา เป็นนักกีฬา กับบรรยากาศที่พอตกรอบ กลับมากินข้าว อิรักแม่งร้องเพลงแม่งรู้เปล่าโต๊ะแม่งข้างๆร้องเพลงฉลองมันมันมันไม่ได้เยอะเย้ยหรอกนะแต่ว่ามันมีความสุขมากๆดีใจ เด็กเราไปจริง ผู้ชายคนนี้เขาอยู่กับฟุตซอลมา ยี่สิบ ปีตั้งแต่พี่โอนผู้เล่น เขารอเดียวคือความสำเร็จในระดับแชมป์เขาได้แค่เฉียด รองแชมป์ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงหลายๆคนเคย คืออย่างน้อยเนี่ยพี่คิดว่าโอเคในในบางคนทั้งชีวิตอาจจะไม่ได้เฉียดแชมป์เลยแต่ว่าพี่จะบอกว่าพวกเรา มีศักยภาพที่จะไปตรงนั้นได้พี่มั่นใจ หน่อมแนมไม่ได้ครับ ไม่ตั้งใจซ้อมไม่ได้ ใส่การดูแลตัวเองนอกสนามไม่ได้ พอไปถึงตรงนั้นแล้ว เราอย่าคิดว่าเราเริ่มเตรียมพร้อมแล้ว เขาเตรียมดีกว่าเราหลายๆคนเขาพร้อมเขาอยากเขากระหายที่จะสู้ เขาพร้อมที่จะทุ่มเททุกอย่าง นั่นหมายความว่าอะไร พี่กำลังจะบอกว่าพวกเราให้ความสำคัญกับการฝึกซ้อมมากๆนะลูกนะดูแลตัวเอง เราคือทีมเดียวแล้วที่ไปป๋อมเหลือ นะในวันที่ห้ากุมภาพันธ์เรามีเวลาแค่สามอาทิตย์ไม่เยอะ แต่พี่โคตรมั่นใจในพวกเราเลยว่า พวกเราครั้งนี้คือ เรามาจาก ความพ่ายแพ้ การไม่ประสบความสำเร็จนะ ตอนนี้เราต้องถีบตัวเองให้สูง นะทุกไม่มีอะไรต้องซีเรียสเพียงแต่ว่าโฟกัสมากขึ้นกับสิ่งที่พี่โอต้องการให้พวกเราวิ่งในสนามขอให้มีความ รู้ว่าเราจะวิ่งนี้เพื่ออะไรจะไปตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อนคิดอะไร ลูกนี้ผู้ต่อสู้เล่นอะไรเดี๋ยวเราจะเล่นอะไรถ้าเราได้ฟรีคิกที่กินเข้ามา ตรงนี้เนี่ย มันเป็นการสื่อสารที่โคตรจะสำคัญเลยสำหรับพวกเราผู้เล่นอย่าคิดว่าเราเป็นผู้หญิงไม่ใช่สังเกตว่าหน้าเป้าคือ มี เน็ต เน็ตได้เกือบทุกลูกแต่ว่ากว่าที่พวกเราจะไปช่วยมันช้ามาก
คือตอนเนี้ย คือตัวข้างกับตัวเป้า มันไม่ค่อยไปเล่นด้วยกัน
นะลูกนะก็คือถึงแม้ว่าสมมุติว่าโอเคเรามีหน้าเป้าที่วันนี้เรากำลังสร้าง สมมติว่าฟิล์มได้ห้ามปล่อยฟิล์มเดียวดายหน้าเป้าเพราะกว่าการที่คนหันหลังให้โก แล้วครองบอลให้มันไม่ใช่ง่ายอาจจะโดนสอบโดนอะไรแต่พอเขาปั้งกึ้งเนี่ยพวกเราต้องเข้าไป หน้าที่พวกเราหรือเปล่าอย่ากลัวว่าไปถึงเสียแล้วพุ่งกลับห้ามคิดอย่างนั้นเป็นการถ้าคิดอย่างนั้นพี่คิดว่าคอนเซ็ปต์นี้ไม่เหมาะกับการเป็นทีมชาติแน่นอน แล้วถ้าผู้ชายเองเมบได้ก็ไม่เข้าไปช่วย กลัวที่จะวิ่งกลับไม่ได้ หนูดูตะวันออกกลางหนูดูเวียดนามเนี่ยชัดเจนเลยทันทีที่เขาพุ่งได้เนี่ยหรือเวียดหรืออินโดเนี่ยเขาพุ่งเข้าไปเติมเลยทันที ทันทีที่เขาได้เขาเห็นตัวได้พุ่งไปคนหนึ่ง กองหลังฝั่งตรงข้ามสองพวกเราต้องไปสามเข้าใจป่ะ ต้องไปสามอย่าเพิ่งนึกว่าจะเสียหมด เราอาจจะได้ประตูก็ได้นี่คือโอกาสของฟุตซอลมันโต้ไปโต้มาเหมือนที่เราโดนอินโด
อย่าคิดว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนอย่าคิดว่าเราเป็นรองแชมป์เอเชียหรืออะไรก็แล้วแต่ เริ่มทำมันใหม่ตั้งแต่วันนี้แล้วจะทำให้ทุกคนได้เห็น เขาอย่าง อย่าคิดว่าตัวเองเก่ง อย่าคิดว่าตัวเองเป็นเบอร์หนึ่งในอาเซียนตลอด เฮ้ยเราพลาดมาแล้วหลายรายการ เฮ้ยเราต้องปรับพัฒนาตัวเองเราใหม่ด้วย เฮ้ยรวมกระทั่งพี่โอ เฮ้ยเห็นอย่างวันนี้พี่โอพยายามเรื่องอะไร บางคนมีสีหน้ามีออกนะอาการว่า โดนด่าโดนพูดโดนอะไรเฮ้ยพี่โอไม่สนใจแล้วนะ มันต้องทำเพื่อทีมนะ ต้องก้าวไปพร้อมกันแล้ว ต้องยอมรับความจริงที่มันจะเกิดขึ้น เฮ้ยเฮ้ยแต่พี่โอเชื่ออย่างหนึ่งพวกเราเฮ้ย พี่โออยู่พวกเรามาเราสู้ พี่โอรู้พวกเราสู้ทุกคน เฮ้ยทุกคนไม่เคยที่จะไม่สู้พี่โอรู้ทุกคนสู้ เฮ้ยหลังจากนี้พี่โอจะดุจะว่าจะเสียงดังหรืออะไรก็แล้วแต่เฮ้ยขอให้ทุกคนเต็มที่กับมันอย่างเวลาตอนซ้อมสุดท้าย เข้าบอลกับปุ๊บปักปุ๊บปักปุ๊บปักตรงเนี้ยนั่นแหละคือการแข่งจริงเลยนะนะ อย่างนั้นเลย เฮ้ยไม่มีมามันหน่อมแนมไม่มีอะไรแล้วนะ